สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารกันที่ร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่าครัวป้าแอดนะฮะ ทางเข้าร้านอาหารก็เป็นทางเข้าเล็กๆแบบนี้นะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหาร ครัวป้าแอดแล้วนะฮะ ก็จะเป็นร้านเล็กๆ อยู่ชายทะเลนะครับ ในตัวอำเภอศรีราชานะฮะ เขาบอกว่าที่ร้านอาหารแห่งนี้ก็มีอาหารให้ทานหลายอย่าง โดยเฉพาะอาหารทะเลสดๆนะครับ อยู่ในทะเลนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นน้ำลงนะครับ ธรรมชาติแบบยัง แบบดั้งเดิมจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาใกล้ๆเที่ยงแล้วฮะ ลูกค้าก็เกือบจะเต็มร้านอยู่นะครับ ที่เรามองเห็นไกลๆตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นเกาะลอยนะฮะ เกาะลอยก็คือเกาะที่อยู่กลางทะเลนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้คุณผู้ชมได้มองเห็นใกล้ๆนะฮะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของอำเภอศรีราชานะครับ พอเห็นทะเลแล้วก็อยากเดินลงมาดูนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงนะครับ นะฮะ เก็บภาพบรรยากาศให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน ก็จะมีชาวบ้านนะครับ เขาไม่แน่ใจเขามาหาหอยอะไรกัน เดี๋ยวว่าจะเดินไปคุยกับเขาสักหน่อย อยู่นู่นไกลๆ เดี๋ยวไปคุยกับเขาดีกว่า ว่าเขาหาหอยอะไรกันนะครับ เอาไปฝากคุณผู้ชม ทีแรกเดินลงมามันก็ไม่แฉะเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้เดินลงมาแล้วมันแฉะเละๆนะครับ มันเป็นดินทราย แต่ก็ไม่จมมากเท่าไหร่นะฮะ โอ้ตื่นเต้นนะครับ <laughs> ตื่นเต้น เนี่ยนะ โอ้ติดติดติด ติดติด หาหอยอะไรนะพี่
หอยกระปุกค่ะ
หอยกระปุกเหรอ
ค่ะแล้วก็หอยลงน้ำลงเดี๋ยวก็ลงไปงมหอยแมงภู่อะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้หอยกระปุ
ค่ะ
เอาไปทำอะไรทานได้บ้างครับเนี่ย
อ๋อ หลายอย่างค่ะ ไปแกะต้มแล้วแกะแกง ไปผัดทั้งเปลือกเลยก็ได้ แต่ต้องล้างแช่น้ำเค็มให้สะอาด ให้มันเข้าคายโคลนคายทราย แล้วก็ต้มไว้ผัดกะเพรา ก็ได้ ผัดทั้งเปลือกก็ได้
มันเราก็ต้องคุยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอฮะ
ค่ะ
แล้วมันมีเยอะเลยเหรอครับ
อืม เมื่อก่อนมันเยอะ เดี๋ยวนี้มันก็มีมั่งอะค่ะ มีพอดีอันนี้มันตายไง
อ๋อ เอาไปพี่เอาไปเอาไปทำกับข้าวกินหรือว่าเอาไปขายครับเนี่ย
ทำกับข้าวกินค่ะ เพราะไม่ได้มาทุกวัน <chuckles>
อ๋อ
ต้มแล้วก็แกะเนื้อแช่ตู้เย็นไว้อะค่ะ ไว้แกงมั่ง ไว้ผัด พริกมั่ง ผัดกะเพรามั่งอะ
แล้วถ้าเขาไปขายกันโลละกี่บาท
มันสุดแท้แต่ บางคนก็ขาย สามสิบ บางคนก็ขาย สี่สิบ บางคนก็ขาย ห้าสิบ
อันนั้นตายแล้วมั้ง
ค่ะ ตาย
ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฤดูฝนนะครับ เพราะนั้นก็จะมีน้ำจืดนะฮะที่มาจากฝนนี่แหละมันไหลลงมาที่ทะเลนะครับ หอยกระปุกแบบนี้เขาไม่ชอบน้ำจืดนะฮะเพราะว่าก็เป็นสัตว์น้ำเค็ม พอมีน้ำจืดเข้ามาผสมเนี่ย หอยมันก็ตายง่ายมากนะฮะคุณพี่เขาก็บ่นนะครับเพราะว่า เวลาหาแล้วมันหาหายากเพราะมันมีน้อยนะครับ
มันไม่มีเยอะเราก็ยาม
คุยไปเรื่อยๆ
ค่ะ ไม่สามารถรู้ได้ อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเยอะหรอก
การเปลี่ยนแปลงสภาพของตัวเมืองนะฮะก็มีส่วนนะครับ เพราะว่าเมื่อในอดีตเนี่ยฮะ ในตัวของอำเภอศรีราชาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นชาวบ้านก็จะอาศัยชีวิตแบบดั้งเดิมนะครับ ก็คือพึ่งพากับทะเลนี่แหละในการทำมาหากินนะฮะแต่เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการขยาย ในเรื่องของตัวเมืองเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆก็คือแหลมฉบังนะฮะแล้วก็ในส่วนของอำเภอพื้นที่อำเภอศรีราชาเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมนะฮะหรือจะเป็นรีสอร์ทเนี่ยผุดขึ้นขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับเพราะนั้นก็มีผลกระทบต่อเรื่องของธรรมชาติบริเวณชายหาดของอำเภอศรีราชาเช่นเดียวกันนะก็เลยทำให้พวกสัตว์น้ำทะเลเนี่ยหายากมากขึ้นนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างน้ำจืดใส่น้ำแช่น้ำ
แล้วทำไมพี่ไม่เอาไปทั้งเปลือกอะหรือว่ามันใหญ่
มันหนัก
อ๋อ ก็เลยแบบ
อ่าหนักค่ะ
แล้วมันแล้วมันตายไหมเราแกะใส่ขวดอย่างเงี้ย
ตายนะแบบมันขยายได้มันเป็นไอ้นี่ของมันนะ
เออ
เพราะเนี่ยเราไป หนัก
อันไหนหอยนางรมอะ
เนี่ยค่ะ ถ้าไปทางอย่างนี้บางทีมันหนัก
อันนี้หอยนางรมนะฮะดูไม่รู้ว่าเป็นหอยเลยนะพี่
จ้ะ อ่าใช่
อ๋อ
เนี่ยค่ะ เนี่ยหอยนางรมแล้วเราก็ไปแช่น้ำจืดไปล้างน้ำจืดเอาโคลนเอาทรายออก ถ้าไปถึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหนักอะค่ะมันหนัก หนักเปลือก
อ๋อนี่ก็หอยนางรม
ค่ะ
โอ้นี่หอยนางรมแบบธรรมชาติมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ โอ้นี่เป็นเครื่องมือเลยนะฮะ
ค่ะ
เครื่องมือ <chuckles> เครื่องมือสำหรับขุดหอยโดยเฉพาะ
ค่ะ ถ้าไม่มีอย่างนี้ไม่ไหวแล้วค่ะเจ็บมือ ถ้าอย่างนี้มันทุ่นแรงไม่หยิบแล้วมันก็ไม่หนักอะค่ะ
อืม เออเออเออ
มันคุยจบลง
อันนี้เรียกว่าหาแบบ โบราณเลยนะ
ค่ะ
อืม
จ้างเขาทำ
ต้องไปจ้างเขาทำ ถ้าไม่ใช่คนชายทะเล อ๋อนี่หอยแมงภู่ทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะหอยแมงภู่
อ๋อนี่ตัวมันเล็ก
ค่ะ
ไอ้หอยตามธรรมชาตินี่มันก็จะแบบว่ามีหินมีหอยเล็กๆน้อยๆเกาะกันมาเต็มอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ค่ะค่ะค่ะ เนี่ยบางทีมันก็เกาะตามก้อนหิน
อ๋อ
แต่เราถ้ามันคืออย่างเงี้ยเราต้องไปแช่น้ำเค็มให้มันคลายคลายทรายคลาย
ให้มันคายอะไรครับพี่
คลายโคลนคลายทรายค่ะเพราะมันจะอมทราย
เพราะมันมีหอยเล็กหอยน้อยเกาะมันเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่เนี่ยเราก็ต้องไปถากเอานี่ออกแล้วก็แช่น้ำเค็ม
แสดงว่าคนที่เขาไปหาซื้อหอยแมงภู่กินในตลาดนี่แสดงว่าเขาทำความสะอาดแล้วครับ
จ้ะ
ถ้าเอาไปขายก็จะเป็นอย่างเงี้ยมีหอยเล็กหอยน้อยเกาะตะปุ่มตะป่ำ
ที่ที่เขาไปขายส่วนมากจะเป็นนั่นนะคะไปเอาจากทุ่นนะคะเขาจะทำเป็นเชือกร้อยลงไปแช่อยู่ในน้ำแล้วก็นั่นเขาก็ดึงเชือกมาก็ผูกใส่เชือก
อ๋อมันก็จะไม่มีตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ลงเหรอ
มีค่ะมีตะปุ่มตะป่ำแต่จะไม่มีโคลนไม่มีทรายแต่ถ้ามันอย่างเงี้ย เวลาขึ้นมามันก็เนี่ย
อ่ะ
เหมือนมันก็ต้อง อมทรายอมโคลนไปอยู่ในเนี้ย
ในตัวหอยนะครับ
ใช่ค่ะ เราต้องไปแช่น้ำเค็มให้เขาคาย
อ๋อ นี่มันยังตัวเล็กนะ
ค่ะตัวเล็กก็เอาเขาไว้ มันไล่พี่ลง
ลองคุยดูดูดิอ้าวพี่เปิ้ลมาแล้ว
ตัวเองต้องซื้อกลับไปด้วย
อันนี้อันนี้อะไรนะพี่ชูชีปลาทู
ไม่ใช่
ปลาราดพริก
ปลาปลาทูทอดราดพริก
ปลาทูราด
อ๋อปลาทูราดพริกปลาทูสดอะนะ
จ้าเอ
เนี่ย
เล่นอะไร
พี่อยากจะทำแค่วันละเก้าสิบกล่อง
เล่นอะไร
อันนี้โป๊ะแตก
ไม่คือพี่ทำ เช้าสามสิบกล่อง เย็นสามสิบกล่องกลางคืนสามสิบกล่องแต่ตอนเนี้ยขั้นแรกก็ทำเช้าก่อน กับกลางคืน แต่คือถามว่าวันละเก้าสิบกล่องพี่ก็โอเคแล้วนะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ห่อหมก
หมายถึงว่าพออยู่ได้อะ
ห่อหมกทะเลนะ ปลาอินทรี
ห้าสิบ
กล่องละสามสิบเอง
โหอันนี้ชุดอะไรทะเลเผา เผากันมาทุกอย่าง
โอ้เนี่ยไม่ต้องกินข้าวนะกินแต่จับไปแย่แล้ว
เออ อันนี้หมึกอะไรพี่น้องนะ
เหมือนน้ำดำ
อ๋อเขาเรียกหมึก นะฮะหลังจากที่พาคุณผู้ชมนะครับไปชมวิถีชาวบ้านนะครับเก็บหอยกระปุกนะฮะหรือว่าหอยนางรมด้วยเนี่ยเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็มารับประทานอาหารนะฮะที่ครัวป้าแอดนะฮะด้วยความอร่อยอร่อยต้องยอมรับเลยว่าอาหารทะเลที่ร้านครัวป้าแอดเนี่ยเขาเป็นอาหารทะเลที่สด แล้วก็ใหม่จริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้จนจบเอาเป็นว่าถ้าผมมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวที่ไหนหรืออะไรยังไงก็จะเก็บบรรยากาศสวยๆนะฮะแบบนี้เอามาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ